สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ เจอกันกลางป่ากลางดงแบบนี้จ้า เห็ดดำมาดามใหญ่ละจ้า มาดามสิพาเก็บเห็ดดำเด้อจ้า นี่ค่ะ เห็ดดำมาดามใหญ่แล้ว พอเก็บแล้วจ้า จัดมันเลย มาอันเก่ารอบที่แล้วที่มาเก็บนั่นล่ะจ้า รอบนี้โตแล้วนะจ๊ะ จัดเลยจ้ะ ตัดให้ขาดเลย ชับชับชับจ้ะ เร่งด่วนแหน่จักหน่อยจ้า มื้อนี้เวลาจำกัดนะจ๊ะ เวลามาดามจำกัดจ้ะ ฮอยนกเขี่ยกระเด็นกระดอนเบิดตัวนี้ เห็ดบ่ได้ใหญ่ก็ย้อนนกนี่ล่ะเด้อ เอาฝั่งนี้ก่อนจ้ะ เอาฝั่งนี้ก่อน ปีนี้ออกหน่อยเด้อ เห็ดกะเดย ปีที่แล้วนี่ออกเต็มนี่ เก็บจุ่มเดียว เก็บจุ่มเดียวได้เป็นถุง เต็มถุง 5 ลิตรมาดาม เอาให้เฮาได้มาเล็มอีก นี่ เก็บแบบนี้มันก็สะอาดนะจ๊ะ บ่ต้องไปทำความสะอาดหลาย ถ้าเฮาถอนน่ะ ถ้าเฮาถอนนั่นกว่าเฮาสินี่ ถ้าเฮาถอนกว่าเฮาสิไปทำความสะอาดแล้ว พี่น้อง เมื่อย อันนี้ไปซาวๆ น้ำเลยจ้ะ เก็บเอาแต่เศษมอดเศษหยังออกจั่งซี้ นี่ ปีที่แล้วนี่มาเก็บจนเกือบบ่ทัน ของมาดามบ่ฮู้ป่าเนาะ มาดามก็มุดไปเรื่อย มุดไปเรื่อยแหละ หมู่เจ้าเห็นบ่ มาดามก็มุดไปเรื่อยจนมาพ้อหม่องมันพี่น้อง พ้อหม่องแล้วมันก็จำไว้ เฮาก็มา ฮอดเวลามันเฮามาเบิ่งเลย ได้เก็บก่อนหมู่ หมายลับ ก็กลายเป็นหมายลับของมาดาม ตัวนี้มันบ่พ้นมอด ได้แต่ขา ปีที่แล้วมาเปื่อยก็มี เปื่อยหนีจาก แต่ว่าปีนี้ออกบาง ปีนี้ออกบางมาก นกเนิกเคลียร์มันแน่ละ น้ำแล้งนะแม่ ช่วงที่มันกำลังออกน้ำมันแล้ง นู้นหม่องที่มาดามหย่อนรอบที่แล้วเนี่ย ใหญ่ล่ะ เดี๋ยวเฮาสิย้ายไปฝั่งนู้น นี่มาดามก็หย่อนไปแล้วนี่ หว่างนี่ก็ใหญ่ หม่องนี่มาดามก็หย่อนไปแล้วแน่แล้ว หม่องนี่ตุ๊กหย่อนไปรอบที่แล้วละหน่อยหนึ่ง มื้อนี้สิเก็บเอาให้เบิด ซุมมันกำลังขึ้นใหม่ก็มี เก็บได้ฮอดพุ้นละ โนเวมเบอร์ ย้ายหม่อง ย้ายหม่อง จักอาทิตย์ละ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์แหละ จั่งใหญ่ นี่เฮาเก็บบ่เบิด เฮาถิ่มไว้ เดี๋ยวมันก็ขึ้นอีก แต่ว่าคือสิบ่มาหย่อนอีกแล้วล่ะ เก็บเอาให้เบิดเลยรอบนี้ เหลืออันซุมที่มันน้อยๆ ก็ปล่อยมันใหญ่ ให้มันเป็นเชื้อปีหน้า ซุมที่มันขึ้นมาใหม่อะ นี่ ดอกเพิ่นใหญ่เด้ หม่องนี้ ใหญ่บ่ทันมาดามแล้วปีนี้ เพราะว่าบ่อยากมาเก็บช่วงหน้ามันหนาวแฮงนะ มือแข็งน่ะ ช่วงหิมะลงคักๆ พุ้นน่ะ ดอกเพิ่นใหญ่ เก็บก็สิไปล้างทำความสะอาดลวกไว้ให้มันได้หลายๆ ก่อน รวบรวมไว้ บัดนี้จั่งเอามาเฮ็ด เอามาละลายเฮ็ดแหนมเทื่อเดียวจ้ะ เพราะว่าถ้าไปเฮ็ด ไปลวกไปหยังมันได้หน่อยเดียวนี่ เฮาก็สะสมไปเรื่อยๆ เฮาก็สิได้กินแต่เห็ดดอกอ่อนๆ เนาะ บ่ได้กินเห็ดแก่เด้อ เห็ดอ่อนเด้อ เอ้า พี้ดอกมันอยู่ใต้มอส <laughs> อันนี้สิใช้เวลาแหน่ อันนี้สิใช้เวลาแหน่ มันต้องถอนขึ้นมาจั่งซี้ แล้วก็ตัดจั่งซี้ จั่งได้ขามัน แต่พวกเขาเก็บขายมันก็ได้น้ำหนักจ้ะ มันต้องตั้งกล้องเก็บแบบนี้ ตั้งกล้องเก็บ เก็บมือเดียว บ่อยากถอนแล้วไปตัดอยู่บ้าน เพราะว่าหยัง เชื้อมันสิได้อยู่กับนี่ ขางามๆ จั่งซี้เอาบ่ พี่น้อง น้ำมูกก็หลาย เบิ่งละมาดามสิลองตั้งกล้องเบิ่ง ขาตั้งกล้องใหญ่บ่ได้เอามาค่ะ เอาขาตั้งกล้องน้อยมา สิเป็นแนวใด เห็นบ่บาด บ่เห็นคือเก่าพี่น้อง โอ้ย ล้ม มาดามล้ม ก้นขี้ทั่ง หนาวหนาว หนาวพี่น้องหนาว เด็ดเอาติ ถ้าตัดก็ได้ขางาม เด็ดมันอยากแตก เดี๋ยวมาเก็บข้างหลังก่อน เก็บน้อยๆ ก่อน เฮาจั่งไปเก็บจุ่มใหญ่ พี่น้อง ขายาวเด้นี่ เพิ่นอยู่นำมอดน่ะ ตัวใดเพิ่นอยู่นำมอดนี่ขายาว ฮอยมาดามตัดไปรอบที่แล้ว ยังดอกวิดีโอนี่สิยาว ยาวแล้วอัปโหลดยาก อัปโหลดยาก เมมมันอยากเต็มพี่น้อง ลายหูลายตาแหน่เด้อ สิไปนั่งตัดอยู่บ้านนี่ งานบ้านก็ต้องเฮ็ด นี่จ้ะ ไคแต่ว่าขาเพิ่นกรอบ มันเด็ดง่าย เด็ดเอานี่ล่ะ จ้ะ ฮอยท่ากิน เอากะไกเข้านี่ก่อนจ้ะ เก็บเอาให้เกลี้ยง โอ๊ย ก็บ่ออกนำขอนไม้ก็บ่ยัง นกเขี่ย นกเขี่ยเบิด นี่จ้ะ นี่ค่ะ ขาดซ้ำ เน่า ขายาวแฮง ดินดอนติดมานี่ละ มาดามสิได้ไปตัดอยู่เฮือนดอกบัดนี้ แต่ว่าก็ใช้เวลาหลาย เกินบ่แล้วง่ายค่ะ เห็ดอันนี้ บ่เป็นหยังดอก ปีนี้เฮาทิ้งดอกน้อยมันไว้หลายอยู่ เชื้อมันก็ยังๆ อยู่ รอบที่แล้วมาเพิ่นจนเปื่อยสิเบิดจ้ะ บ่ต้องห่วงว่ามันสิบ่ขึ้นนะ มันเคยขึ้นหว่างใดมันก็ขึ้นคือเก่าค่ะ เห็ดพวกนี้มันอาศัยรากพืชจ้ะ แต่มันปล่อยสปอร์แล้วก็มันเคยขึ้นเนาะ มันก็สิขึ้นอยู่นำต้นสนต้นนี้คือเก่าจ้ะ เพิ่นมีเชื้อของเพิ่นอยู่แล้ว นี่ค่ะ เห็นบ่ ฮากสนเด้นี่ ออกนำฮากสนคักๆ เด้นี่ นกเขี่ยแตกเบิด มาค่ะ ให้พี่น้องเบิ่งนี่ค่ะ เห็ดของเฮานี่ ได้เอาะหนึ่งแล้วจ้ะ มันย้อนแสงเนาะ นี่ค่ะ ได้หมกหนึ่งค่ะ เหลือแค่กำเดียวนี่ในเวลาเฮาไปอันนี้ เวลาเฮาไปเฮ็ดกินแล้วนะคะ นี่เหลืออยู่ประมาณกำเดียวจ้ะ ก็คลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาดามตุ๊ก swiss แหน่เด้อจ้า